เริ่มที่คนแรกเลยนะคะ หมาน้อย หมาน้อยลิ้นห้อยค่ะคนดู โอ้โห พี่บอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยโดนเจ้าของทิ้งมานะคะ เนื่องจากว่าลิ้นห้อยแล้วก็ตาเหล่ด้วย โอ้โห น่าสงสารมากๆเลยว่ะคนดู กิจกรรมที่เรากำลังจะทำกันนั้นก็คือ ประกวดสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักนะคะ ไม่ว่าน้องจะเป็นลิง เป็นหมู เป็นไก่ เป็นหมี เป็นเพนกวิน เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ อุ๊ย รู้สึกว่าสัตว์ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ พี่บอกว่าพี่ประกวดสัตว์เลี้ยงนะคะ แต่ว่าทำไมน้องแต่งชุดอาหมวยเข้ามาล่ะ ทำไมอ่ะ งง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอ่อคนที่ไม่ได้ใส่ชุดสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ต้องมาเข้าแถวแล้วกันเนาะ ให้มายืนกับพี่เลย ถือว่าเป็นผู้ช่วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ เราไปเจอกันที่หอนาฬิกานะคะ ขออวยพรให้ทุกคนที่กดไลค์พี่มีความสุขมากๆนะคะ ขณะนี้ทุกคนโปรดทราบเรากำลังจะล่อนลงสู่สวนสัตว์ชิชิเวิร์นะคะ สวนสัตว์แห่งนี้เนี่ยมีสัตว์ต่างๆมากมายเลยค่ะ แต่ว่าจะมีสัตว์เพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นที่พี่จะมาเลือกซื้อ เพื่อที่ให้เขาเนี่ยได้มาอยู่กับพี่นะคะ จะเป็นสัตว์ตัวไหนไม่รู้เหมือนกัน นี่จะให้คนดูช่วยเลือกด้วยนะคะ วันนี้ ได้ยินมาว่าสวนสัตว์ที่นี่เนี่ยสัตว์บางตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะดุร้ายนะ เออ ถ้าตัวไหนที่ไม่เชื่องเนี่ยจะต้องมีการทำโทษแหละ เออ พี่ก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวว่าสัตว์เขาจะมาทำร้ายพี่ อ้าว เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะมีสัตว์ที่เขาฆ่ากันเองแล้วนะคะ กิจกรรมนี้จะสำเร็จหรือเปล่า เออ ลงไปรอด้านล่างเลยค่ะ ลงไปรอด้านล่างเลยค่ะ สัตว์ทั้งหลายค่ะ พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์ขึ้นมาด้านบนนะคะ สวนสัตว์อยู่ด้านล่างค่ะ ฮัลโหล ลงไปรอด้านล่างในช่องแคบเลยครับ ตรงนี้เลย โอเค ยังไม่มีปืนเลย ขอปืนหน่อยหนึ่งกระบอก ใครเก็บปืนมาได้ ทิ้งปืนให้หน่อยครับ สัตว์ทั้งหลาย มายืนรวมด้านหลังพี่ก่อนเร็ว ให้ดูแบบว่าเยอะๆอ่ะ ให้ถ่ายรูปอ่ะ งั้นทุกคนเข้าแถวเรียงหนึ่งเลยนะคะ อย่าเข้าแถวกันเลยรถตู้ ให้เข้าแถวไปข้างหลัง เร็วๆเร็วๆดมยาดมก่อนจะเป็นลม กว่าจะจัดแถวเสร็จเนี่ยพี่น่าจะเป็นลมนะคะ ให้ทุกคนเข้าแถวเรียงหนึ่งเลยค่ะ เข้าแถวเรียงหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เป็นลมรอนะคะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่นี่เนี่ยดื้อมาก เออพี่บอกว่าให้พี่อยู่ด้านหน้า ไปเข้าแถวด้านหลังค่ะ ไปเข้าแถวด้านหลังพี่เร็วๆคนที่มายืนด้านหน้าพี่เนี่ยพี่ยิงทิ้งนะ พี่ยิงทิ้งนะคะ โอเค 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 สัตว์ยืนเรียงเลยค่ะ ยืนเรียงเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ขอทำท่าทำทางหน่อยนะคะ โอเค คนที่แต่งตัวเป็นมนุษย์อ่ะ คนที่แต่งตัวเป็นมนุษย์อ่ะ ไปเฝ้าแถวด้านหลังครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มคัดเลือกกันเลยนะคะ เริ่มจากสัตว์เลี้ยงตัวแรกนะคะ เธอไปยืนด้านหลังได้เปล่า คนที่เป็นคนเนี่ย พี่ขอฆ่าทิ้งแล้วกัน ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยจริงๆ ฉันไม่ไว้ใจ ฉันกลัวว่าเธอจะมาทำร้ายสัตว์เลี้ยงของฉัน เริ่มที่คนแรกเลยนะคะ หมาน้อย หมาน้อยลิ้นห้อยค่ะคนดู โอ้โห พี่บอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยโดนเจ้าของทิ้งมานะคะเนื่องจากว่าลิ้นห้อยแล้วก็ตาเหล่ด้วยโอ้โหน่าสงสารมากๆเลยว่ะคนดูถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอคัดเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะคะไปไปเจ้าหมาน้อยเอ็งไปรอไปต่อมาค่ะรู้สึกว่าจะเป็นช้างนะคะที่มาจากป่าทางแอฟริกาใต้นะคะโอ้โหทำไมงวงเขาใหญ่จังเลยอะทุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆช้างสองตัวนี้นี่อ้าวเฮ้ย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 อ่าคือมันจะมีตัวหนึ่งที่ไม่รักดีนะขออนุญาตฆ่าทิ้งแล้วกันเพราะว่าอยู่ดีอะมาเก็บอาวุธเฉยเลยแล้วก็จะมาฆ่าคนด้วยนะเองต้องอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วแหละส่วนช้างตัวนี้เนี่ยงั้นให้ผ่านแล้วกันปะยังดูใส่ซื่อนะเอาเฮ้ยนี่อ้าวต่อไปนะเอาชุดอะไรเนี่ยเดี๋ยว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 อุ้ยเหมือนกับว่าขาเนี่ยเป็นกวางส่วนด้านบนหัวเนี่ยเป็นมนุษย์ขออนุญาตฆ่าทิ้งนะคะรอบนี้ขออนุญาตคัดแค่อุ้ยน้องกวางน้อยสุดน่ารักคนดูช่วยพี่ตั้งชื่อหน่อยดิกวางน้อยตัวนี้ชื่อเจ้าเรนเดียร์ละกันอืมหืมน่ารักนะเนี่ยอ่ะให้ผ่านละกันไปไปไปกวางน้อยให้ผ่านค่ะเฮ้ยนิ่งนิ่งขออนุญาตฆ่าทิ้งนะเอามาค่ะกระต่ายน้อยสุดน่ารักกระต่ายร้องยังไงนะกระต่ายมันร้องยังไงนะคนดูเจ๊ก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 เสียงนี้หรือเปล่าอุ้ยจะดูเขาแบบดูเขาไม่ค่อยเชื่องเลยอ่ะคนดูกระต่ายนี่เลี้ยงยากเนาะรู้สึกว่าจะขี้เหม็นด้วยนะขอฆ่าทิ้งแล้วกันอุ้ยโทษทีมือลั่นไปโดนคนข้างหลังนะกวางอีกแล้วค่ะคนดูกวางนี่ร้องยังไงนะร้องแป่นๆปะกวางนี่ร้องแป่นๆหรือเปล่าคะคนดูกวางอีกแล้วว่ะโอ้โหเอาเมื่อกี้ยังไม่ได้คัดกวางเหรออ่ะเข้าไปเข้าไปเข้าไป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 ต่อมาค่ะหมาน้อยอีกแล้วค่ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นหมาน้อยตัวเมียนะคะโอ้โหแล้วหมาน้อยตัวนี้เนี่ยอยู่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ด้วยนะคะเอาไงดีให้ผ่านแล้วกันไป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 ต่อมาค่ะปลาหมึกยักษ์เว้ยเฮ้ยคนดูโอ้น่ากินซะเหลือเกินน่าสนใจอยู่นะเพราะว่าเวลาที่พี่ไม่มีอะไรกินเนี่ยพี่จะได้หั่นปลาหมึกตัวนี้เหมือบเลยอ่ะคุณดูว่าไหมเอาผ่านแล้วกันผ่านผ่านไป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 กระต่ายอีกแล้วว่ะไม่เอาดีกว่าไม่ใช่ว่าอุ้ยตายแล้วเอาหมาน้อยอีกแล้วค่ะหมาน้อยตัวนี้ชื่ออะไรคะหมาน้อยชื่ออะไรดีอ่ะหมาน้อยชื่อน้องมีตังเป็นหมาตัวเมียอีกแล้วค่ะอุ้ยหมาตัวเมียตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจิตใจจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะไม่เอาดีกว่ากลัวว่าจะออกไปหาตัวผู้ด้านนอกนะอุ้ยแพนด้าว่ะทุกคนแพนด้านี่เป็นสัตว์หายากนะแล้วก็เป็นสัตว์สงวนด้วยเก็บไว้ดีไหมอ่ะเอาเก็บไว้ละกันน่ารักอ่ะไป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 กวางอีกแล้วไม่เอาไม่ชอบขอโทษด้วยต่อมาค่ะอุ้ยกระต่ายกระต่ายตัวเมียค่ะกระต่ายตัวเมียน่ารักอยู่นะเอายังไงดีจะเก็บไว้ดีไหมคะกระต่ายตัวนี้ชื่ออะไรคะชื่ออะไรช่วยตั้งชื่อให้มันเหมือนสัตว์เลี้ยงหน่อยได้ไหมคนดูที่พิมพ์มาแต่ละชื่อนี่มันเป็นชื่อคนนะฮะช่วยตั้งที่มันแบบเป็นชื่อสัตว์เลี้ยงนิดนึงพี่จะได้เอามาพูดได้นะเอาช้างอีกแล้วว่ะไม่เอาดีกว่าขอเนี่ยค่ะทิ้งต่อมาค่ะต่อมาอุ้ยกระต่ายตัวนี้ดูเขาดุนะดูฟันเขาดิ โอ้โหเป็นซี่ๆเลยอะดูดิดูแล้วไม่ไม่เชื่องว่ะขอฆ่าทิ้งแล้วกันมาค่ะกระต่ายอีกแล้วนะไม่เอาครับอุ้ยกระตุ้ยอุ้ยมาถึงก็หมอบเลยอะทุกคนอุ้ยดูดิเข้ามาจุ๊บหอมแก้มด้วยอะกุ๊ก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 โอ้โหกระต่ายตัวนี้ร้องกุ๊กกุ๊กมาให้ผ่านเลยแล้วกันไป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 เชื่องมากเลยว่ะชอบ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 อุ้ยกระต่ายพันธุ์อะไรเนี่ยกระต่ายพันธุ์นอกหรือเปล่าตัวสีขาวจั๊วมาเลยนะเออแตกต่างกับกระต่ายที่คัดเอาไว้นะดูดิกระต่ายพันธุ์อะไรไม่รู้ทุกคนแต่ว่าเป็นตัวสีขาวแต่คือเขาแบบเขานิ่งมากเลยอะพี่ว่าถ้าเอามาเลี้ยงเนี่ยน่าจะเสียข้าวสุกว่ะไม่ทำอะไรเลยนิ่งเลยอุ้ยมาถึงก็นอนอีกแล้วว่ะคนดูพี่แพ้พี่แพ้สัตว์ที่ขี้อ้อนน่ะโอ้ยชื่ออะไรฮะน้องชาเย็นน้องชาเย็นไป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 นั่งรอด้านในไปอย่าดื้อนะลูกอย่าดื้อนะลูกอุ้ยกระต่ายน้อยกระต่ายเออยังไม่ได้ผ่านยังไม่ได้ผ่านมาค่ะมาค่ะอุ้ยกระต่ายน้อยมาถึงก็กระโดดจะถีบหน้าฉันเลยขอโทษด้วยไม่เชื่องค่ะอุ้ยลิงว่ะเฮ้ยลิงตัวผู้อุ้ยทำไมลิงตัวนี้ไม่มีขนเลยอะฮะลิงปลอมปะเนี่ยไม่ผ่านค่ะลิงต้องมีขนอุ้ยหมีน้อยว่าคุณดูหมีนี่ก็เป็นสัตว์ที่หายากนะคะน่าจะมาจากทางประเทศที่ค่อนข้างหนาวไม่เอาดีกว่าเลี้ยงยากนะยากอุ้ยเพนกวินน้อยอุงอุงว่าคนดูอุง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 อุ้ยน่ารักว่าอุ้ยเชื่องด้วยอะดูดิอ่ะให้ผ่านละกันไปไปไปเข้าไปอุ้ยนี่อะไรเนี่ยกระต่ายสายพันธุ์สายพันธุ์ตัวดำปิดปีเลยนะขออนุญาตฆ่าทิ้งค่ะต่อมาค่ะตัวอะไรเนี่ยลุกขึ้นเดี๋ยวเอ็งคือสัตว์ชนิดไหนเนี่ยเอ็งลุกขึ้นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยแมลงหรืออะไรขอฆ่าทิ้งแล้วกันดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรนะน่าจะเป็นสัตว์ที่หายากแหละอุ้ยกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยโอ้โหหันก้นให้ด้วยอ่ะก้นก็ไม่ล้างเหม็นมากเลยขออนุญาตฆ่าทิ้งนะคะเหม็นขี้ค่ะนี่ตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยอยู่เฉยกำลังดูอยู่ว่าเธอคือตัวอะไรตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าขยับอย่าขยับขออนุญาตฆ่าทิ้งเลยนะคะตัวอะไรไม่รู้ดูไม่ออกเฮ้ยวัวมาว่ะเฮ้ยคนดูอีจะว่าไปพี่ก็ชอบกินสเต็กเนื้ออยู่นะเก็บเอาไว้ทำอาหารกินดีไหมอ่ะอุ้ยเนื้อนี่อวบอิ่มเลยนะเนี่ยเอาไปผ่านแล้วกันไปหิวว่ะต่อมาใช่แล้วขออนุญาตฆ่าทิ้งค่ะต่อมาค่ะกวางน้อยไม่ผ่านแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาหมึกปลาหมึกใจเย็นเย็นใจเย็นอย่าวิ่งไปมาค่ะมาถึงอันนี้อะไรกระต่ายไม่ผ่านค่ะมาค่ะโอ้โหคือเขาพาหมามาด้วยนะไม่ผ่านดีกว่าคนนี้เจ้ากวางน้อยโอเคอะไรคะอะไรนะครับเก็บผมไปเลี้ยงเถอะไม่ผ่านขอโทษด้วยค่ะมาไหนขอดูหน่อยครับสัตว์เลี้ยงทั้งหลายที่น่ารักปะเดี๋ยวไปเข้าวงกันนะกระดานขออนุญาตอันนี้แล้วกันเพราะว่าดูแล้วมันไม่ค่อยเหมือนสัตว์เท่าไหร่ขอโทษด้วยขออนุญาตสุ่มออกนะคะขออนุญาตค่ะทิ้งแล้วกันเปลืองค่าไฟอ่ะไม่อยากเปิดแอร์ช้างมีสองตัวหรอขออนุญาตฆ่าตัวนี้ทิ้งนะคะขอโทษด้วยค่ะเอาไงดีอุ้ยกวางก็น่ารักว่ะหมาก็น่ารักอ่ะเอาไงดีใจเย็นใจเย็นใจเย็นขออนุญาตฆ่าทิ้งค่ะใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะขออนุญาตฆ่าทิ้งค่ะขออนุญาตฆ่าทิ้งนะคะขอโทษด้วยนะ ขออนุญาตสุ่มออกอีกหนึ่งคนสุดท้ายนะคะ ขออนุญาตสุ่มปลาหมึกออกแล้วกัน อ่า ขยับเข้ามาเลยค่ะ ไปเข้าแถวเลย กวางตัวแรกนะคะ ช้างสอง กระต่ายสาม วัวสี่ค่ะ เลือกมาเลยค่ะ อยากจะให้สัตว์เลี้ยงตัวไหนมาอยู่ที่บ้านพี่ เลือกมาหนึ่งตัวนะคะ
Two thousand years later.
สองช้าง สามกระต่าย สี่วัว เดี๋ยวจะปิดโหวตแล้วนะคะ นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เลขที่ออกก็คือ เลขที่ออกก็คือแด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 ปึ๊บนะคะ ผลที่ออกก็คือวัวนั่นเองนะคะ สามร้อยสามสิบเก้าเสียงเลย ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ เอ๊ะ ทำไมถึงโหวตวัวเยอะจังเลยคะ กุ๊ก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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจ้าวัวน้อย
ค่ะพี่นา
เจ้าวัวน้อย
ค่ะ
เธออยากมาอยู่กับเราเปล่า วัวนี่ร้องยังไงคะ ต้องทำเสียงวัวให้ฟังก่อน เร็วๆเข้า ก็เราเป็นวัวไม่ใช่หรอ
<laughs>
เร็วๆเข้า หนึ่ง สอง สาม
ไม่เอา
ไม่ได้ ต้องทำ
<laughs>
คนดูอยากได้ยินเสียงวัวไหมคะ คนดูกดหนึ่งค่ะ ในความคิดของหนูว่าวัวร้องยังไงคะ หนูก็หนูแต่งตัวเป็นวัว หนูก็ต้องร้องได้ดี
บอ
ฮะ อะไรนะ
<laughs> ไม่เอา
เสียงอะไร เมื่อกี้คือเสียงอะไร บอกพี่ที อะไรนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องอาย ไม่มีใครดู พี่มีพี่คนเดียว ไหนหนูทำอีกทีหนึ่งดิ พี่ไม่ค่อยได้ยินทำสักสี่ห้าทีได้ไหม หนึ่ง สอง สาม
ไม่เอา
ไม่ได้ เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ได้ยินไม่ถนัด มันเสียงอะไรอ่ะ เอาเร็วๆเข้า
บอบอ
บอบอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ <coughs> วัวร้องบอบอใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ๋อ หนูไปดูที่ไหนมาคะเนี่ย ที่วัวร้องบอบอเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปดูในหนังเรื่องไหนมาบอกพี่ดิ หืม แล้วน้องวัวอยากได้อะไรคะเนี่ย
บัตรเปลี่ยนชื่อค่ะ
แบบเปลี่ยนชื่อสองใบใช่ไหม
Okay.
เอาอย่างนี้แล้วกัน หนูทำเสียงอะไรได้อีกนอกจากเสียงวัว เสียงวัวมันยากใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะหนูทำเสียงอะไรได้อีก ทำให้พี่ฟังดิ
เป็ดค่ะ
เสียงเป็ดเหรอ ไหนลองทำให้พี่ฟังดิ
กาบกาบ
แค่เนี้ย แค่เนี้ยเหรอ เป็ดมันร้องกาบกาบเหรอ พี่ไม่เห็นเคยได้ยินเสียงเป็ดร้องกาบกาบเลย พี่เคยได้ยินเสียงเป็ดมันร้องงี้ แว่แว่อย่างเงี้ย หนูเคยได้ยินไหม โอเค เดี๋ยวพี่ส่งให้นะคะ หนูชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อมิ้นค่ะ
น้องมิ้นเหรอ ไหนลองทำเสียงแมวให้พี่ฟังดิ
เมียว
แค่เนี้ย โอเค เดี๋ยวพี่ส่งให้นะคะ ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
บายบาย โอเค ไม่แกล้งเขาแล้ว น้องเขาขี้อายนะคะคนดู <laughs> น้องเขาค่อนข้างขี้อายนิดนึงนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรม เดี๋ยวส่งให้สองใบนะคะ ชึบ เย้ ยินดีด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่จะขอตัวไปพักกินข้าวก่อนนะคะ